อยากรู้จัง
มีไร่กับเขาอยู่ไร่หนึ่งเนี่ยที่นี่เลยเนี่ยบ้านซับน้อยเนี่ยมีไร่กับเขาอยู่ไร่หนึ่ง
ที่เนี่ยนะ
ก็มาปลูกผลไม้ปลูกอะไรทิ้งไว้
โอ้
พอมันออกดอกออกผลเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่ไร่เราเฉยเลย ไม่ใช่ไร่เราเว้ย
ทำไมอ่ะ
ไร่มัน กูปลูกของกูไว้แท้ๆที่ผายพอโตปุ๊บไล่มันเฉยเลย รู้อย่างนี้กูปลูกข้าวโพดดีกว่า ไล่มัน
ไล่มันนะมันเป็นชื่อที่เราปลูกต้นไม้ที่เราปลูก
จะไปรู้ได้ไงแล้วก็ไล่มันนะบอกไล่มันไล่มันแล้วไล่กูอ่ะ โง่เป็นไงโยมเนี่ย เป็นไรมา เป็นไรมาโยม
หลวงพ่อ
ฮะ
หัวโนอ่ะ
หัวโน
มันโดนอะไรอ่ะ
โอ้โห สงสัยตอนไปนั่งสวดมนต์แน่เลย
โดนอะไรเนี่ย
ปลาสวายตอด กระหม่อมบาง
หลวงพ่อเป็นกรรมฐานได้น้ำเหรอ แล้วคิ้วแตกอ่ะคิ้วแตกอ่ะ
ต่อยกันเนน
อุ้ยเป็นพระเป็นเจ้าไปต่อยกันเองได้ไง
เมื่อเช้าเลยมีเรื่องกันนะดิ
โอ้โหสงสัยต้องเป็นเรื่องที่รุนแรงเลยดิเนี่ย
เรื่องใหญ่อยู่แล้ว
โอ้โหไอเนนคนนั้นอะไรขโมยเงินในกุฏิ
ไม่ใช่อะ
ลักพระประธานไปขาย
ไม่ได้ทำ
นั่นมันเรื่องอะไรอ่ะ
แย่งทีวีกันดู มันจะดูโดเรมอนกูจะดูโหนกระแสอ่ะก็วันนี้เมียกูออก
เฮ้ย เมียหลวงพ่อไปออกโหนกระแสใครอ่ะ
อีกติก จะดูมัน
ยังดูอยู่อีกเหรอ
อีกติกนี่ไงเป็นผัวกติก
อันนี้อะไรอ่ะ
กระเป๋ง
เขาเคลียร์กันแล้วไม่ใช่เหรอเขาเห็นลงรูปไอ้ยิ้มเยิ้มกันแล้ว
คนละติกกันไม่เกี่ยวกันปล่อยเขาแล้วเป็นอะไรมาไงเนี่ยฮะ
อ๋อไม่เกี่ยวนะ ผมก็เป็นคนขับเรือแหละครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ถามเนี่ยมาทำไม
ไม่ใช่ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
มันไปโยนไป
วันๆกูดูแต่ข่าวมันรู้จะบ้าตายอยู่แล้ว
โคตรตลกว่ะ น่าคุยว่ะเป็นไรมาเนี่ย
ช่วยผมด้วยผมถูกฟัน
ถูกฟัน ไหนดูสิโยมซี่ไหนเนี่ย ไม่วันนี้มึงมาหากว่าพระวะ
ไม่ใช่โดนฟันอย่างนี้
โดนฟันอะไรอ่ะ
ผมโดนมีดฟันน่ะ
บอกแล้ววัยรุ่นไทยสมัยเนี้ยแค่มองหน้ากันก็จะมีเรื่องกันแล้วตัดอกตัดใจบวชอยู่กับหลวงพ่อเลย
โอ้ยผมบวชไปแล้วผมสึกมาเนี่ย
แล้วสึกทำไมเรา
ไม่ได้หรอกตอนแรกผมตั้งใจจะบวชทั้งหนึ่งพรรษาใช่ไหม
ครับ
แล้วผมก็บวชให้แม่ผมเนี่ยมัน ผมบวชปีน้ำท่วมพอดี
น้ำท่วม
ไอ้ปีน้ำท่วมเยอะๆเลยอยุธยาน่ะ
อ๋อ
แต่บ้านเกิดผมอยู่ที่พิจิตรแต่ผมบวชที่อยุธยาแล้วพ่อกับพี่ผมนะเขาเป็นทหารใช่ไหมล่ะ
เป็นทหาร
เขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะลูกชายจะอยู่ยังไงพ่อกับพี่ผมนะเขาก็ขับรถมาอยุธยาเลยแล้วผมว่าวันนั้นนะผมนั่งอยู่หน้ากุฏินะนั่งอย่างเงี้ย
มาอยุธยา
พี่กับพ่อผมมาถึงปุ๊บกุฏิผมอยู่ตรงนี้พี่กับพ่อที่เป็นทหารเนี่ยเขาก็เดินผ่านผมไปเข้าไปในกุฏิเขาออกมาผมสึกเลย
แล้วสึกทำไมอะโยม
ก็เขาบอกว่าทหารผ่านศึก
เฮ้ย เฮ้ยคนละอย่างกันแล้วบ้าบอบ้าบอ
ทำไมไม่ได้ไง
บ้าอันนั้นมันอนุสาวรีย์กรุงเทพเขา
เอ้า
จริงๆผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะบวชหรอกบ้านผมไม่มีฐานะร่ำรวย
โอ้โห
พ่อมีนาไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่มีบ้านไม่รู้กี่หลังไปกี่หลังรถไม่รู้กี่คันไปกี่คัน
โอ้โห
แต่ที่ผมบวชเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยช้ำใจ
เรื่องอะไรครับ
ก็พ่อผมเนี่ยมีผมคนเดียวกับแม่ผม
ครับ
ลูกชายคนเดียวพ่อกับแม่รวยขนาดนั้นเงินทองจะไปไหนต้องเป็นของเรา
แน่นอน
อยู่ต่อมาไม่นานพ่อกับแม่เขามีน้องขึ้นมาเฉยอะ
โอ้โห
เราก็คิดแล้วว่าไอ้เด็กคนนี้ต้องมาแย่งสมบัติเราแน่
แน่นอนอะ
ผมก็เลยวางแผนเลย
ทำไง
ไปซื้อยาเบื่อหนู เดี๋ยวกล่าวว่าคืนนี้ตี 2นะจะทาไว้ที่หัวนมแม่ตอนแม่หลับไถ่น้องดูตาย
เรียบร้อย
นั่นแน่พอตกตี 2ผมก็แอบทาไว้สักพักหนึ่งเสียงแม่ร้องลั่นบ้านเลยช่วยแม่ด้วยช่วยแม่ด้วย
น้องเล่นเขาแล้ว
พ่อตาย พ่อ กูดูเนี่ย สาธุสาธุ
ทำไมหลวงพ่อ
โกรธกระดูกพ่อ
โอ้นี่ เอาไปทาปุ๊บพ่อดูดตายเลย
พ่อดูตาย
โอ้ยนี่มันเรื่องมันร้ายแรงนะมันถึงก็ตายกันเลยนะเนี่ย
ตายดิ
ไอ้เบลมึงระวังในห่ากลับบ้านไปเล่นลิเกเมียมึงทามึงดูดจะตายห่าเอานะเฮ้ย
ไม่มีทาง
ทำไมอ่ะ
วางแผนไว้หมดแล้ว
ยังไงน่ะ
วันนั้นมันมาเลยทะเลาะกัน
โอ้โห
เราก็ไม่กล้าหลับกลัวเมียจะแอบแทงเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แน่นอนอ่ะ
เราก็นอนหลีตาไว้ข้างนึงเห็นเมียไปเข้าห้องน้ำเดินตามไปดู มันเอาอะไรไม่รู้ทาไว้ที่หัวนมมัน
เรียบร้อยยาพิษ
ยาเบื่อหนูแน่ๆผมไหวตัวทันไง
แล้วทำไง
กูเดินกลับมาเข้าห้องกูทาไว้ที่ของกูมันออกมาดูดหลับเลย
ทาไว้ที่อะไรอ่ะ
ทานิ้ว ทานิ้ว
อ๋อมันดูดนิ้วเล่น
มันนึกสนุกมั้งอะไรเนี่ย จะไปไหนก็ไปไปมีเรื่องอะไรเนี่ย
ผมมีเรื่องเดือดร้อนจะให้ช่วยเจ้
เรื่องอะไรล่ะ
พอดีผมต้องมาช่วยผู้หญิงอีกคนนึง
มาทำไมเนี่ย ทำไมมาคิดอะไรเรื่องเมียผมเนี่ย
ผมกำลังนึกภาพมา
อ๋อนึกว่าไม่ต้องนึกหรอก
เมียมึงคนใจร้าย
ใจร้าย
แต่มึงอะเลว ผมจะไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งผมก็จะฝากเด็กไว้หลวงพ่อเลี้ยงหน่อย
ได้
เด็กๆวันนี้
โอ้ยนี่อะไรเนี่ยแหวนนะเนี่ย
แหวนเวลาเด็กโตให้เด็กใส่แหวนนะ
ผู้ชายอะเนี่ย
ใช่ผู้ชาย
เห็นอยู่
หลวงพ่อเอานิ้วไปอุ้มอย่างนั้นทำไม
ก็ประคองไว้
ประคองอย่างนี้เนี่ยประคองเด็กเนี่ย
ก็นี่เนี่ยประคองเนี่ย เรื่องมากว่ะ โอ้น่ารักจังลูกเอ้ย
เดี๋ยวโตมาลูกเป็นกระเทยพอดีนะ
ไม่เป็นหรอกผู้ชาย
ผมไปนะ
โชคดี
ผมต้องไปช่วยผู้หญิงคนนึงลาก่อน
เล่นดีๆนะ
ทำไมอ่ะ
มีคนแอบชอบอยู่
ใครเขาแอบชอบผมเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันแอบอยู่ เดี๋ยวคงเปิดเผยตัวแหละ
ไปนะ
ไปโชคดี
ไม่น่ามาเจอพระอย่างนี้
นะ
ไปนะ
ใส่ชุดไม่แจ่มเลย
ผมใส่สีชมพูขนาดนี้ไม่แจ่มเหรอ
ไม่สวย
มันชุดยังไงจะสวยอ่ะ
มนต์สิทธิ์เนี่ยเขียวปีเลย ชอบ
โอ้ถ้าใส่เขียวนี่จะเป็นเหมือนมนต์สิทธิ์เลยนะ
คิ้วเข้มกว่ามึงอีก
โอ้ เขาแต่งหน้ามาร้องเพลงนะเต้
นั่นน่ะน่ารักลืมขอเพลงจดหมายผิดซองเลยชอบ
ไปนะ
เดี๋ยวดิ
ว่าเอาลูกผมไปอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ก็วางไว้งี้อะเป็นไรอ่ะ
เอามันดีๆดิ
เอามึงเอาคืนไปดิ
แล้ว
มึงเอาไงกับกูไว้กู มึงเอาไง
ก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรกับเด็กมันน่ะ
อย่ามายุ่งกูน้องมนต์สิทธิ์นะ
มึงใครเนี่ย
มนนมสด อร่อยมึงเคยกินไหม
ผมไม่เคยผมกินแต่ร้านน้ำเฮน
โอ้น้ำเย็น
ร้านน้ำเฮนอร่อยสุดแล้วเรื่องน้ำอ่ะ
สุดยอดชาเขียวมัทฉะกินให้ได้เลย
อร่อยอ่ะ
เปรี้ยว ใครไม่รู้เผลอไปใส่มะนาวนึกว่าเลมอนไง
เอออร่อยอร่อยของเขาอร่อยหมดอะอะไรน้ำเฮนอะไรอ่ะ
น้ำเย็น
แล้วก็ร้านสอนรามอ่ะ
โคจิ
เออสุดยอดไหม
ว่างๆลองไปกินแม่
เออ
เมื่อวานคนเต็มหน้าร้านเลย
คนลุมกันซื้อ
พม่าแทงกันตาย
ร้านเขามาม่าที่ไหนร้านเขาไม่ใช่
ไม่มี
ไม่มี
ไอ้โชคดี
ไปนะ
ไม่นึกสนุกก็ไม่อยากไปเนี่ย
ไม่อยากเข้าเลย อยากอยู่ด้วย
กูเหงาเว้ยเหงาเหมือนกันนะเนี่ย ว่าอะไรวะมีคนมาแล้วก็ไปแล้ว